สวัสดีครับที่ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ วันนี้เรามาทดลองกับมือถือน้องใหม่นะครับ HMD Pulse Pro กับค่าตัวที่เกือบ ห้าพัน บาท มันจะให้ความคุ้มค่ากับขนาดของตัวเครื่องที่เรียกว่ามันคือตัวท็อปของ HMD ในเวลานี้หรือไม่ พร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกับ HMD Pulse Pro นะครับ ซึ่งเป็นมือถือเรียกว่าตัวท็อปเลยก็ได้นะครับของ HMD นะครับ แต่ว่าสเปคนั้นอาจจะไม่ได้ท็อปนะครับ ดูเหมือนอะไรหรือเปล่าครับ เอ๊ะ ก็ HMD อะครับ ก็ Nokia นั่นแหละครับ มันก็จะมีการจัดวาง layout แบบนี้ ข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ เรามาแกะกันเลยครับ หนึ่งนะครับ ตัวเครื่อง รอบนี้ผมก็งงกับเขาอยู่เหมือนกันว่าทำไมเขาห่อเครื่องแล้วก็ห่อใส่ใส่เคสมาเลยนะฮะ คือแกะปุ๊บเนี่ย มันจะประกอบกลับคืนได้ไหมเนี่ย <laughs> แอบเสียวอยู่เหมือนกันครับ นี่ นี่หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สีเราได้มาเป็นสีดำนะครับ ข้างในนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับ ดูว่าเขาจะรักเรารักโลกและรักคุณแค่ไหนนะครับ มีเข็มจิ้มถาดใส่ซิมอยู่ข้างในลึกๆ คู่มือ แล้วก็บอกว่าใส่ซิมอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็รวมถึงนี่อุ้ยภาษาไทยก็มี แล้วก็เป็นเกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับ มีแค่สองภาษา ปกติเนี่ยจะมาเป็นเล่มหนาๆ ต่อมานะครับ มีสายชาร์จมาให้แน่ และแน่นอนครับ เพื่อมันเป็นมาตรฐานของยุโรป สายชาร์จตัวนี้นะครับ ก็ต้องเป็น ยู เอส บี Type C แบบนี้นะฮะ ประมาณนี้ ในกล่องก็มีแค่นี้แหละครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับตัวรูปร่างของตัวเครื่องกันนะครับ ว่ารูปร่างของตัวเครื่องนั้นนะจะเป็นอย่างไรสำหรับ HMD Pulse Pro สำหรับเรื่องแรกที่เราจะพูดถึงกันก็คือรูปลักษณ์ดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้ว แล้วก็มีความละเอียดนะครับอยู่ที่ระดับ เอช ดี Plus นะครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบสองคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ แต่ว่า refresh rate ของมันอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ตัวของความสว่างที่สูงสุดนะครับ หกร้อย นิตนะครับ ทางด้านกล้องนะครับ จะอยู่ทางด้านบนตรงนี้นะครับ เป็นแบบเจาะรู ความละเอียดนะครับสำหรับ Pulse Pro นั้นจะมีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ถือว่าสูง รองรับการถ่ายวิดีโอนะครับ อยู่ที่ Full HD ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นปุ่มควบคุมระบบในการ Android นั่นเอง ทางฝั่งนี้นะครับ เนี่ยถ้าพี่ก็มาปุ๊บคุณจะเห็นมันจะมีช่องอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาเข็มจิ้มถาดใส่ซิมนั้นนะจิ้มได้นะครับ ถามว่าเราต้องเอาถาดใส่ซิมนี้จิ้มแล้วมันจะขึ้นไหม คือถ้าถาดใส่ซิมธรรมดาเนี่ยไม่ขึ้น แต่ถ้าใส่ซิมในกล่องอ่ะ มันจะมีความยาวกว่าปกติมันจะขึ้นนะครับ ซึ่งข้างในนี้นะครับ ก็จะมีช่องใส่ซิมการ์ด ซึ่งเป็นแบบนาโนซิมทั้งหมด สอง ช่องนั่นเองครับ อันนี้ก็ถือว่ามีมาให้แบบครบครันอยู่ ทางด้านบนนะครับ เนื่องจากเป็นสีดำก็เลยจะไม่มีอะไรนะครับ ทางขวามือนะครับ ก็จะมีปุ่มนะครับ เป็นเพิ่มลดระดับเสียงตรงนี้นะครับ แล้วก็ระบบสแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ปุ่ม power แบบนี้นั่นเองครับ ด้านล่างนะครับจะมีนี่ครับ เป็นรูหูฟังนะครับ มีไมโครโฟน มี ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็เป็นช่องของลำโพงนั่นเองครับ พลิกมาด้านหลังนะครับสำหรับตรงนี้จะมีโลโก้ HMD อยู่ตรงนี้กล้องนะครับ จะอยู่ทางด้านบนแบบนี้ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นข้อมูลที่ ตัวเครื่องสามารถระบุได้นะครับ ทั้งนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกล้องกันครับว่าสเปคกล้องมันจะเป็นอย่างไร สำหรับกล้องนะครับก็จะมีความละเอียดสูงสุดนะครับอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเลนส์ depth นะครับมาให้อยู่ที่ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะครับ รองรับการถ่ายวิดีโอนะครับ Full HD สามสิบ frame rate แล้วก็มี แอล อี ดี Flash มาให้ด้วยครับ พอเป็นแบบนี้ด้านน้ำหนักนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัมนะครับ ก็ถือว่าตัวเครื่องนั้นก็ไม่ได้เบาเท่าไหร่ แต่ว่าการถือพกพานั้นนะจากที่ได้ทดลองใช้งานนะครับ ก็ถือว่าถือได้แล้วก็มีความคล่องมือสูงเหมือนกันครับ ระบบปฏิบัติการนะครับก็จะมาพร้อมกับ Android 14 แล้วก็เป็น ยู ไอ แบบ Clean นะครับก็คือ Pure Android นั่นเองครับ ในส่วนนี้นะครับก็ยังคงปัดแล้วก็การใช้งานเนี่ยจะคล้ายๆกับเหมือนกับ Google Pixel แล้วก็ Nothing Phone นะครับที่เคยรีวิวไว้ก่อนหน้านี้ จุดเด่นก็คือมันใช้งานง่ายครับ แล้วก็มันสามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็รวมถึงมีระบบ auto ตัวของ ที่เป็น Ozo Playback ด้วยนะครับ แต่ว่าไมโครโฟนตัวนี้ตอนแรกคิดว่ามี Ozo ไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้าในส่วนนี้ผมพูดออกไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับในเรื่องของการทำงานนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานในรูปแบบของ Multitasking ได้ในบางแอปพลิเคชันนะครับ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะ แค่บางแอปเท่านั้นที่มันทำได้ แต่ว่าที่เหลือนั้นในเรื่องของการอัปเกรด warranty นะครับของตัวระบบปฏิบัติการเนี่ยสามารถทำได้ยาวๆนะครับ
โดยอัปเกรดระบบประกันให้ สอง ปี และก็ Security Patch สาม ปี แต่ทุก สาม เดือนครับ
ถือว่าเป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่ยังไม่ทอดทิ้งในเรื่องของความปลอดภัย แอปพลิเคชันนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับนอกจากของ Google แล้วจะมีของตัว HMD My Device ซึ่งสามารถที่จะดูแลตัวเครื่องได้ระดับหนึ่ง แล้วก็สามารถ register ประกันได้ในจุดนี้ บางทีอาจจะขึ้นช้านิดหนึ่ง แต่ว่ารายละเอียดต่างๆนั้นถือว่าค่อนข้างครบ แล้วก็ให้ความสำคัญกับคุณได้เยอะพอสมควรเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์กล้องกันดีกว่า ลูกเล่นของกล้องนะครับสำหรับ HMD Pulse ตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับระบบการถ่ายภาพหลากหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งสามารถปรับเรื่องของผิวแล้วก็โทนสีได้นะครับ เปลี่ยนฟิลเตอร์รู้สึกเหมือนจะเปลี่ยนไม่ได้ แต่ว่าเรื่องของรูปแบบนะครับ แล้วก็ลายน้ำรวมถึงการตั้งสัดส่วนของภาพนั้นถือว่ามาแบบครบๆเลยครับ นอกจากนี้นะครับยังสามารถถ่ายภาพบุคคลนะครับ ถ่ายกลางคืน Time lapse slow mo นะครับทำได้หมดเลยนะครับ วิดีโอก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็ยังมีการตั้งค่านะครับเป็นแบบนี้ แล้วก็มีระดับน้ำมาให้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าลูกเล่นต่างๆนั้นนะดู basic พื้นฐาน แล้วก็ใช้งานได้ดีแน่นอนครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูของกล้องหน้ากันว่ากล้องหน้านั้นจะมีความแตกต่างกับกล้องหลังแค่ไหนกันครับ สำหรับในเรื่องของกล้องหน้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ รองรับการถ่ายวิดีโอนะครับอยู่ที่ Full HD แล้วก็มีโหมดสำหรับไล่หลัง แล้วก็มีตัวแฟลชมาให้ พร้อมกับโหมดก็คือก็สามารถถ่ายได้เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้างครับ นี้เราจะลองซูมนะครับด้วย HMD Pulse Pro นะครับ ระยะหนึ่งนะครับ จนถึงระยะสุดๆนะครับ ที่ทำได้ก็คือ ระยะนี้ครับ สามเอ็กซ์ ครับ สำหรับกล้องหน้
นะครับในการถ่ายวิดีโอนะสูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ แต่ว่าที่สังเกตก็คือว่าภาพค่อนข้างที่จะกระตุกประมาณหนึ่งสำหรับในการถ่ายนะครับ แต่ว่าในเรื่องของระบบเสียงนั้นก็มี โอโซ่ นะครับทำให้ในเรื่องของคุณภาพเสียงนั้นนะมีความดีงามอยู่ครับ
อันนี้คือในการถ่ายที่แสงน้อยของ HMD Pulse Pro นะครับ ภาพออกมาอาจจะมีการสั่นอยู่บ้างนะฮะ แต่ว่าในเรื่องของความนิ่งพอแสงน้อยนั้นก็จะมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นประมาณหนึ่ง noise จะเพิ่มขึ้น อยู่นะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการถ่ายในสภาพแสงน้อย อาจจะยังไม่ค่อยเหมาะกับ มือถือรุ่นนี้สักเท่าไหร่ครับ
สเปคของ HMD Pulse Pro นะครับมาพร้อมกับ Unisoc ที หกศูนย์หก ครับ แล้วก็การ์ดจอก็คือ Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม พี หนึ่ง สำหรับสเปคไทยจะได้ความจำก็คือ แรม หก กิกะไบต์ แล้วก็ความจำภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี ได้อีกนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ได้แต่ว่าลงแอปใน Micro เอส ดี ไม่ได้ การเชื่อมต่อนะครับ รองรับ สี่ จี Wi-Fi เอ ซี Bluetooth เวอร์ชันห้า จี พี เอส และก็ เอ จี พี เอส พอร์ตนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ ยู เอส บี Type C และก็ช่องเสียบหูฟังมาให้ ซึ่งตำแหน่งจะอยู่ทางด้านล่างสุดนั่นเองครับ แล้วก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ รองรับการใช้ไฟสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์ครับ
HMD Pulse นะครับกับประสิทธิภาพนะครับก็เริ่มต้นจาก Geekbench หก นะครับก็ทำได้ที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับแล้วก็ Multi-Core ทำได้ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด ครับถือว่าเป็นมือถือระดับไม่เกิน ห้าพัน ที่คะแนน benchmark ก็ถือว่าใช้ได้นะครับต่อมานะครับคือ AnTuTu AnTuTu นะครับ ทำได้ที่ สองแสนหกหมื่นสองพัน เก้าร้อยแปดสิบห้า คะแนนนะครับก็ต้องยอมรับว่าสเปคนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นอุปสรรคนิดนึงนะครับ ทรี ดี Mark เนี่ย ทรี ดี Mark ผมทดสอบได้เพียงไม่กี่ตัวหรือเปล่าโอ้ไม่กี่ตัวจริงๆแต่ว่าตัวของ Stress Test ผมไม่ test นะครับเพราะเนื่องจากว่าพอ test แล้วเครื่องจะค้างนะครับก็เลยผลออกมาก็อยู่ประมาณแบบนี้ เดี๋ยวไปดูเกี่ยวกับการเล่นเกมกันครับเพราะว่าตัวนี้ไม่มีฟีเจอร์ในการควบคุมของการเล่นเกมครับ สำหรับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับในตัวนี้ก็ หน้าจอสามารถเลือกเป็นแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ได้นะครับเพราะว่าหน้าจอนั้นมีเรื่องของความละเอียดที่ประมาณหนึ่งแล้วก็ refresh rate สูงนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการ touch sampling rate นั้นอะ เท่าที่เมื่อกี้ได้ลอง touch นะครับแล้วก็ได้ใช้งานประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วอะผมว่าในเรื่องของการ touch นั้นถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับแต่ว่าความสว่างของหน้าจอนั้นอะ เรา ใช้คำว่ามันอยู่ระดับปานกลางแล้วกันเราไม่อาจจะใช้คำว่ามันสว่างจริงๆนะครับส่วน gesture control ก็สามารถที่จะควบคุมและเล่นได้แบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นมือถือตัวนี้ที่สามารถที่จะเล่นกราฟิกอะไรต่างๆได้ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันเนาะ นี่ แต่ว่าถ้าเป็นการปรับแบบสุดของเกมตัว Assault Legend นะครับ ก็อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เนี่ย frame rate จะตกลงมาจาก หกสิบ นะครับ เหลือ สามสิบ ในช่วงเวลาแบบสั้นๆนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามีแบบกราฟิกเยอะเกินไปอะไรประมาณนี้นะฮะ อย่างไรก็ตามครับ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับในเรื่องของเกมเกมหนึ่งก็คือเกม Genshin Impact ว่ามันจะเป็นอย่างไร พร้อมแล้วรับชมได้เลยครับ
Let me weave you a verse. Power that ended Haishan!
Animal hypostasis emulation! Shadow Raven, let night fall! I summon thee!
To ashes! Rain Cutter!
Midnight Phantasmagoria! Enhanced Animal Module seventy-five!
เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาทดสอบ Speed Test กัน สำหรับมือถือตัวนี้ไม่รองรับ ห้าจี นะครับ แต่ว่ารองรับ Wi-Fi เอ ซี ความเร็วที่ได้นะครับ อยู่ประมาณช่วง สามร้อย ถึง สามร้อยยี่สิบ ก็ถือว่าค่อนข้างดีสำหรับในเรื่องของการทดสอบ speed ของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความเร็ว ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรกับมือถือรุ่นนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธนั้นจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ อยู่นะครับ หลายคนบอกว่าถ้าเป็นอุปกรณ์รุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีการเชื่อมต่อแต่จะช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการส่งข้อมูลผ่านตัว Nearby นั้นนะสามารถที่จะส่งได้นั่นเองครับ สำหรับในเรื่องแบตเตอรี่นะครับของ HMD Pulse Pro นะครับ ก็เมื่อกี้นี้คุณได้เห็นแล้วว่าเราจะอธิบายให้คุณฟังนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของการใช้งานนะครับ ในตัวนี้ก็จะมีฟีเจอร์เกี่ยวกับเรื่องของโหมดประหยัดพลังงานนะครับ จะขึ้นมาก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สามารถตั้งประหยัดพลังงานขั้นสูงได้ มีระบบป้องกันแบตเตอรี่นะครับ ก็คือป้องกันในเรื่องของการชาร์จ และก็รวมไปถึงเกี่ยวกับการปรับอัตโนมัติแสดงผลเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รวมถึงข้อมูลแบตเตอรี่ว่าตอนนี้ข้อมูลแบตเตอรี่เป็นอย่างไรได้ด้วยครับ ทีนี้ในเรื่องของการใช้งานของเรานะครับ วันนี้เราเริ่มใช้งานอยู่มาช่วงประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับ จนถึงตอนนี้ประมาณ อ่า ยี่สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับ เราใช้งาน On Screen Time ไปทั้งสิ้น สี่ ชั่วโมง สิบห้า นาที ก็พบว่าในเรื่องของการใช้งานนั้นก็ถือว่าโอเค ถือว่าเยอะประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันสามารถที่จริงลากได้นานกว่านี้ แต่ว่าเท่าที่จากสังเกตแล้วเอาเท่านี้ก็พอแล้ว มันก็ถือว่าเป็นมือถือตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้ค่อนข้างยาว แล้วก็ถ้าคนใช้ปกติทั่วไปอ่ะอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงอ่ะผมว่าแบตเตอรี่มันเหลือเยอะกว่านี้แน่นอน อาจจะลากข้ามวันได้นะครับ ส่วน พี ซี Mark จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปทดสอบกันต่อเลยครับ สำหรับในการทดสอบ พี ซี Mark นะครับ ในตัว HMD Pulse Pro นะครับ Pulse Pro นั้นทำได้ที่ เก้า ชั่วโมง สามสิบสี่ นาที ถือว่าเยอะนะสำหรับมือถือในระดับ ซี พี ยู แบบนี้ครับ แล้วก็แบตเตอรี่ตอนนี้ยังเหลืออยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับว่ามันก็ยังใช้งานต่อได้ประมาณนึง ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ยังสามารถใช้งานได้อีก อ่า สองชั่วโมงนะครับ แล้วก็ระบบประหยัดพลังงานเปิดโดยอัตโนมัติถ้าแบตเตอรี่เหลือน้อยครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดี ทีนี้หลายคนก็คงอยากรู้ว่าเวลาเราชาร์จนั้นจะเป็นยังไง เพราะว่า สิ่งที่เราจะบอกต่อไปนี้คือ เครื่องไม่ให้อะแดปเตอร์มาครับ เราจะต้องมีการชาร์จ และเราจะชาร์จผ่าน ยู เอส บี Type C อันนี้ที่มีกำลังนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะเสียบมิเตอร์ และเราจะวัดกันว่าเวลาเราชาร์จมันจะขึ้นอย่างไร เอาละครับ ตอนนี้เราพร้อมที่จะเสียบแล้วนะครับ พร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ปุ๊บ อ่า มิเตอร์ขึ้นนะครับ อันนี้มิเตอร์ขึ้นแล้ว กำลังที่มันรับได้นะครับ นี่ให้ดูแบบนี้เลยนะครับ ยู เอส บี พี ดี นะครับ กำลังสูงสุดนะครับ อยู่ที่ สิบแปด วัตต์ครับ สิบแปด วัตต์จริงๆ เนี่ย คือมิเตอร์ของเรานะครับ ตัวใหม่ก็คือ Power C เนี่ย สามารถบอกได้แบบนี้เลยนะครับ เท่ากับว่ามันสามารถที่จะชาร์จไฟได้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ แบบ พี ดี สามจุดศูนย์ ด้วย ทีนี้เมื่อเราเสียบชาร์จแล้วอะ มันจะต้องมีการบอกว่าตัวเครื่องมันจะใช้เวลาเต็มเท่าไหร่ด้วยนะครับ มาดูกัน ตอนที่เช็คนะครับ ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สิบเก้า นาทีในการทำให้แบตเตอรี่เต็ม อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับ HMD Pulse Pro นะครับ ก็ต้องบอกไว้เลยนะครับ จุดเด่นของมันก็คือกล้องหน้าและกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล การประกอบของตัวเครื่องแน่น แบตเตอรี่อึดมากนะครับ สเปคไม่ได้เป็นจุดเด่น เพราะว่าสเปคของมันนั้นใช้ Unisoc ที หกศูนย์หก อาจจะไม่ได้เล่นเกมดีที่สุด แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานแล้วก็การ support อะไรต่างๆ ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่นะครับ ราคาผมมองว่า สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าตั้งได้ overprice ไปนิดหนึ่งนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ถ้า ใครรักกันจริง และอยากได้body งานประกอบแบบโนเกียที่เน้นความแข็งแรงถึกถึกทน ซ่อมง่ายๆนะครับ ก็คือไปที่ศูนย์บริการเนี่ยเขาสามารถที่จะเปิดฝาหลังเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้อะไรเงี้ย มือถือตัวนี้ถือว่าเหมาะกับคุณครับ แต่ว่าสมมติว่าเป็นคนที่เล่นเกมนั้นอาจจะคบกับแบรนด์รองๆลงมา จากตัวนี้ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่มองหามือถือที่เน้นความคุ้มค่าอยู่ครับ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็จบเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้น เราติดตามชมในช่อง bigglive นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะทางข้างล่างนี้และใน facebook dot com slash bigglive เช่นเคยครับ